สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel พารวยเทรดเดอร์นะครับ วันนี้ 15 มีนาคม 2566 นะครับ EP ที่ 58 แล้วนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ ประมาณ 2 สัปดาห์ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ แต่ก็เทรดทุกวันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานประจำก็เลยต้องรีบเคลียร์นิดนึงนะครับ อันนี้ AC มีแนวต้านนะครับ แนวต้านแข็งแรง EU ก็มีแนวต้านย่อยนะครับ มีเส้นกริดด้วย วันนี้จะขอสัก 1-2 ไม้นะครับ อันนี้มีเส้นกริดนะครับ EU เส้นกริดใช้สีเหลืองนะครับ ตอนนี้กราฟยัง ไม่ค่อยจะเล่นกับแนวเท่าไหร่ เราก็ต้องปล่อยไปก่อนนะครับ EU AC กราฟเล่นกับแนว แต่ว่ายังราคาไม่ดี GU นี้ มันมีแนวซ้อนตรงนี้นะครับ ตรงเมาส์ชี้ มีแนวซ้อนกราฟก็กลับตัวลงมาโดยที่ มันยังไม่ชัดนะครับ เอาไว้ก่อน ถ้าจะเก็บแนว <coughs> ด้านบน ก็น่าจะสวยกว่านะครับ ตรงโดจิเขียวเล็กตรงนี้ซ้ายมือ น่าจะขึ้นต่อได้นะครับ ถ้าแท่งนี้ปิด เหนือโดจิตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้กราฟกำลังเทแรงขายลงมา น่าจะต้องรอก่อนนะครับ ไหวไหม GU ดูคู่แรกของเรา วันนี้เทรดไปที่ไม้ละ10 เหรียญนะครับ อันนี้ขึ้นยาวๆเลยครับ UJ เจอแนวต้านแต่ว่ายังไม่ฟังนะครับ ยังไม่ฟังแนว GU เจอแนวต้านย่อยตรงนี้นะครับ ที่เราตีไว้เมื่อกี้ กลับตัวลงมา ดูซิว่าแท่งนี้ขึ้นไปจะกดนะครับ ใกล้ๆเส้นกริด ใกล้ๆปลายไส้นะครับ มี reject นะครับ มี reject แรงขอกดนะครับ โอเค ถือว่าได้ราคาดีนะครับ ไม้แรกของเรา คู่ GU ยังไม่เก็บปลายไส้นะครับ เมื่อกี้ตีแค่แนวเนื้อ ด้านบนปลายไส้ก็มีเส้นกริดสีเทาๆนะครับ ยังไม่ได้ตีเส้นสีเทาเลยนะครับ สีเหลืองนะครับ อันนี้ว่าไง10 วิ ไหวไม่ไหว ไหวนะครับ อันนี้เราเก็บปลายไส้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นกริด ขอตีเป็นเส้นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ออเดอร์นี้กันนะครับออเดอร์แรกของเราผมดูที่แนวตรงนี้นะครับ doji นำทางลงแดงแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นตีเนื้อ doji ตรงนี้นะครับแล้วก็ตีไส้ตรงนี้ พอกราฟกลับขึ้นไปตรงนี้เป็น PA นะครับ PA แดงกลืนกิน ที่แนวต้านตรงนี้นะครับแดงกลืนกินที่แนวต้าน พอแท่งออเดอร์ก็มา reject แถวเส้น grid สีเหลืองตรงนี้นะครับก็กดลงไปก็ win นะครับสำหรับออเดอร์แรกของเรา เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์ที่2นะครับถ้าออเดอร์ที่2 win ก็จะจบงานสำหรับคืนนี้นะครับ มาดูกันต่อนะครับ UJ กลับตัวลงมาแล้วนะครับ UJ AC นี้น่าจะ ไม่ไหวแล้วนะครับน่าจะทะลุขึ้นไปแล้วเพราะว่า เล่น doji 3แท่ง ติดนะครับ ลังเล3แท่งติดนี้คืออันตรายแล้วนะครับเมื่อกี้ GJ ยังครับ EU ขึ้นไปไหมถ้าขึ้นไปที่โดจิ ก็มีโอกาสกดลงนะครับ ถ้าไม่ถึงไม่กดนะครับตรงนี้ ลงมาแล้ว แรงขายเทลงมานะครับ2แท่งติด SB5 ก็ กำลังปรับตัวนะครับ ยังไม่ได้นะครับ AC ก็อยู่กลางน้ำนะครับ กำลังพุ่งขึ้นไปด้านบนก็เก็บแนวนะครับเก็บแนวตามแล้วก็รอนะครับ ตีแนวแล้วก็รอนะครับตรงนี้ ครับยังไม่เล่นกับแนวก็ต้องรอไปก่อนนะครับ ขอเก็บแนวโดจิซ้ายมือตรงนี้นะครับโดจิเล็ก จบตรงไหน จบกลางแนวไม่เล่นนะครับ อันนี้ ไม่ชัดนะครับ EU EU ไม่ชัด GU ก็กำลังเทรนขาขึ้นนะครับ จะกดสวนตรงนี้ก็ไหวไหม เขาเล่นกับแนวนะครับแนวตรงนี้ ก็มีโอกาสกดลงที่แนวต้านย่อยตรงนี้นะครับ แต่ว่าเทรนเขากำลังยกโลนี่คือความเสี่ยงนะครับคู่เมื่อกี้ อันนี้เขาเก็บแนวรับด้านล่างตรงนี้นะครับ UJ เก็บเนื้อเก็บไส้โดจิแดงนะครับ โอเคตรงนี้นะครับแนวไม่กว้างเท่าไหร่ก็มีโอกาสนะครับถ้ากราฟลงมา AC ขึ้นไปแล้วแต่แนวซ้อนเยอะเหลือเกิน GJ แดงลงมาแรง อันนี้อ่ะจบ 30 วิ ปิดใต้แนวย่อยนะครับ แนวย่อยซ้ายมือยังไม่ได้ตีแนวนะครับ ถ้ากราฟกลับขึ้นไปที่เส้น SMA 5 แล้วมี reject ก็จะได้กดนะครับ ดูซิว่าจะขึ้นไปไหม ยังมีเวลานะครับ ขึ้นไปแนว doji ซ้ายมือไหมครับ แนว doji ขึ้นไหมโอเค รอ reject ครับมี reject กดนะครับ reject แรงไปหน่อยนะครับ ราคาตกลงมาลึกเลยนะครับ แต่ก็ยังถือว่าได้ราคาดีที่เส้น SMA 5 สีแดงนะครับ แนวซ้ายมือก็มี doji นำทางลง แต่ความเสี่ยงนิดนึงนะครับ ก็คือเทรนเขากำลังยก low นะครับ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เราสวนเทรนตรงนี้นะครับ ไหวไหม ดูลักษณะกราฟแล้ว โดนดีดกลับไปด้วยเทรนยก low นะครับ แต่ว่าน่าจะ ไหวนะครับ โอเค ผม เมื่อกี้ยังไม่ได้เก็บแนวย่อยนะครับ ผมเก็บแนวตรงนี้นะครับ doji นำทางลงแดงแข็งแรง แล้วก็เก็บปลายไส้ตรงแท่งปัจจุบันนะครับ เรามาวิเคราะห์ออเดอร์นี้นะครับ ออเดอร์ที่ 2 ของเรา ตรงนี้นะครับ ผมเห็นแนว doji นำทางลง แดงแข็งแรงตรงนี้ แต่เป็นแนวย่อยนะครับ แต่เทรนเขา ยกขึ้นนะครับ นี่คือความเสี่ยง แต่ก็ยังมีพื้นที่นะครับ ผมตี ให้ละเอียดตรงนี้นะครับ เขายังมีพื้นที่ จากตรงนี้นะครับมาถึงตรงนี้ยังมีพื้นที่ให้กราฟวิ่ง ผมก็เลยกดไปในแท่งออเดอร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็มีแท่งยืนยันตรงนี้นะครับ แท่งยืนยัน แท่งยืนยัน ยืนยันแล้วก็ปิดใต้แนวเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ ก็แท่งนี้เป็นแท่งทะลุนะครับ แท่งทะลุ หรือแท่งเบรกลงมานะครับ บ่งบอกว่าแรงขายกำลังลงแรง แล้วแท่งนี้ยืนยันแล้วก็กดลงไปตามเทคนิคตาม วินัยรูปแบบของเราที่เราฝึกมานะครับ เพราะนั้นฝากเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบ Channel พารวยเทรดเดอร์ทุกๆ EP นะครับ ช่วงนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ แต่ก็ยังเทรดอยู่ทุกวันนะครับ ไม้เล็กไม้ใหญ่สลับกันไป ถ้าวันไหนเสี่ยงก็ลดขนาดไม้นะครับ ถ้าวันไหนกราฟฟังแนวมั่นใจหน่อยก็เพิ่มขนาดไม้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็งานประจำก็ทำควบคู่กันไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพารวยเทรดเดอร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ